สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ PK กับตะลุยปาร์ตี้นะแน่นอนนะครับมีไมค์อย่างนี้อยู่ในมือผมเมื่อไหร่ และมีหัวไมค์สีส้มอย่างเงี้ยความสนุกมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ห้องนภาลัยโรงแรมดุสิตธานี เราถือว่าวันนี้เรามีโอกาสแล้วก็เราโชคดีมากเลยครับที่มีโอกาสได้มาสัมผัสกับการเปิดตัวคอนโดมิเนียมสุดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีมูลค่ากว่า 3,500 ล้านบาท นี่แหละครับ StarView Condominium ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะและคิดดูนะครับสมมติถ้าเกิดคุณกลับบ้านมาแล้วคุณได้มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วมองวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา และความสวยงามของกรุงเทพ ชีวิตมันจะสบายขนาดไหน วันนี้นะครับงานนี้เขาได้เชิญซุปตามาไม่ใช่หนึ่งไม่มากกว่า2บอกไว้แค่นั้นนะและขณะกิจกรรมนี้อลังการมากสำหรับคนที่อยากจะมีคอนโดมิเนียมของตัวเอง คนที่อยากจะอยู่แล้วก็สัมผัสแบบว่าไลฟ์สไตล์ที่มันสบายที่มันตอบโจทย์ทุกอย่าง ผมว่าตะลุยปาร์ตี้เนี่ยวันนี้ น่าจะตอบโจทย์คุณมากที่สุด เราไปดูนะครับว่าในงานของเราวันนี้มีอะไรกันบ้าง โอ้อยากได้ ชาวตะลุยปาร์ตี้ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณรัตนชัยผาตินาวินนะท่านกรรมการผู้จัดการจาก Eastern Star Real Estate จำกัดมหาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพีเค
ก่อนอื่นจะบอกว่างานวันนี้ผมรู้สึกถึงความแปลกความแหวกแนว ความหรู กับคอนโดมิเนียมที่เปิดตัวในวันนี้ที่มีชื่อว่า StarView ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จุดเด่นมันเยอะมากเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
ง่ายๆก่อนอันดับแรกเลยนะครับคืออยู่ในทำเลที่ใกล้เมือง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ซึ่ง ตอบสนองไลฟ์สไตล์สำหรับคนเมืองและก็ต้องการ การพักผ่อนและทำเลที่ดีได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันครับนอกจากนั้นจุดเด่นอันดับแรกเลยขอเรียนว่าสระว่ายน้ำสูงเสียดฟ้าเลยนะครับ
ครับ ครับ อือหือ
ชั้น 44
ครับ
ในจุดนั้น100 กว่าเมตร
ซึ่ง
100 กว่าเมต
100 กว่าเมตรที่เป็นสระที่กว้างมาก
ร โทษฮะความสูงจากพื้นประมาณ100 กว่าเมตร
อ๋อหมายถึงความสูงชั้น 44 นี่คือ100 กว่าเมตรและความกว้างของสระครับ
ครับ นอกจากนั้นความยาวของสระเนี่ยยาวต่อเนื่องกันเกือบ100 เมตร ว่ายได้พอสมควรครับ
100 เมตรนี่แสดงว่าต้องแบบมีซีนมีวิวที่สามารถมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างชัดเจน
ครับ take view ได้360 องศาเลยครับ
นั่นแค่ได้ยินแค่นี้ก็อยากจะเห็นแล้วนะครับและยิ่งเป็นขอบสระแบบ Infinity Pool ใช่ไหมครับคือ
Infinity Edge Pool
มันไม่มีขอบ
ครับ
ผมสามารถไปเกาะอยู่ขอบได้แล้วเหมือนกับเราลอยอยู่กลางอากาศ
ใช่ครับสระไร้ขอบและเป็นสระน้ำเกลือนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าด้วย
ครับ
ครับนั่นข้อแรกครับข้อ2นะครับ
นั่นคือข้อแรกครับ
มีสวนแบบ tropical garden ขนาดใหญ่ถึงเกือบ5ไร่คอนโดส่วนใหญ่เนี่ยหลังคาชนหลังคาหน้าต่างชนหน้าต่างสวนแทบไม่ต้องพูดถึงบอกว่ามีสวนก็มีสวนค่อนข้างเล็กนะฮะ
ประมาณเท่านี้นะฮะ
ประมาณนั้นครับแต่ของเราเนี่ยเกือบ5ไร่สวนจริงๆฮะ
ครับ
tropical garden แน่นขนาดครับ
ผมกำลังนึกภาพอยู่นะครับว่าคุณผู้ชมนึกภาพตามนะครับสระเนี่ยกว้าง100 เมตรแล้วมองลงมาข้างล่างเป็นสวนทั้งนั้นเลย5 ไร่
ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าคุณยังสามารถใช้ชีวิตในเมืองได้อย่างสบายๆนั่นคือจุดเด่นข้อที่2และข้อที่3ครับ
ครับ ครับข้อที่3มีลิฟต์ส่วนตัว ส่งตรงถึงหน้าห้องพักทุกยูนิตเลยครับ
ปกติเนี่ยคอนโดจะมี2ถ้า4ก็หรูแล้วลิฟต์ส่วนตัวนี่หมายถึงว่าทุกห้องนี่คือมียังไงครับ
ครับ ครับ ครับทุกห้องจะมีลิฟต์ชูดขึ้นไปถึงหน้าล็อบบี้ของตัวเองเลย
โอ้โห
ครับ
แสดงว่าชั้นหนึ่งนี่มีกี่ห้องครับคุณรัตนชัย
ชั้นหนึ่งมี8ยูนิต นะครับแต่ว่าลิฟต์ทั้งหมดเนี่ยทั้งโครงการเกือบ20ตัวเรียกว่าลิฟต์ส่วนตัวได้เลย
ข้อที่4ครับ
ครับข้อที่4ที่จอดรถเนี่ยเกิน 100% ปัญหาของการพักอาศัยในคอนโดมิเนียมส่วนใหญ่ที่จอดรถยังไม่เพียงพอ
ครับ
ไม่เพียงพอก็เกิดการแย่งกันทั้งหมด556ยูนิตที่จอดรถถึง564คันหายห่วงหมดห่วงเรื่องที่จอดรถแน่นอนนะไม่ว่ากลับดึกดื่นแค่ไหนเวลาไหนหรือบางท่านอาจจะมีรถหลายคัน
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอย่างคุณ BK ชอบรถสปอร์ตใช่ไหมครับเหลือเฟือเลยครับ
ครับ เดี๋ยวจะเป็นลูกค้าก็วันนี้แหละครับนั่นคือข้อที่4นะครับมีอีกไหมครับ
โอเค ครับ จริงๆบนยอดตึกเนี่ยนะครับ take view 360 องศา
โอ้โห
ได้วิวเมืองได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาและช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยนะจะเห็นพลุดอกไม้ไฟสวยมากเลยรอบบริเวณครับ
ครับอันนั้นคือ5จุดเด่นๆถ้าเกิดสนใจอย่าลืมนะครับกับ StarView ด้วยกันละกันพูดถึงงานในวันนี้ครับคุณรัตนชัยครับวันนี้เรารวมตัวซุปตาซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยกิจกรรมที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ นอกจาก จะเชิญคุณ อ้ำคุณไอซ์นะครับคุณคริส
โอ้โหโอ้โห
ซูเปอร์สตาร์อย่างที่ว่านะครับ
ครับ
นำเสนอจุดเด่นจุดขายของโครงการ ในการแสดงผ่านทาง ภัทราวดี
ครับ
เธียเตอร์
พี่โจ้เป็นคนสอน
คุณโจ้ฮะคุณโจ้
ครับ
เป็นคนกำกับการแสดงครับผมใช่ครับ
ครับ แล้วเมื่อกี้ผมแอบไปดูข้างในเนี่ยมันจะมีจอ2อะไรจอ270องศานี่อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้เยี่ยมเลยครับ
มันคืออะไรครับ
เรามีจอ 3D Animation นะครับเป็นจอระบบใหม่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เป็นจอ 270 องศาให้รายละเอียดที่มากกว่าให้มุมมองที่ลึกกว่าเหมือนอยู่ในสถานที่จริง
สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายคุณรัตนชัยครับ ถ้า คนดูของตะลุยปาร์ตี้หนึ่งคนที่เป็นคนชอบใช้ชีวิตในเมืองเป็นคนที่รักชีวิตในคอนโดมิเนียม ถ้าเขาคิดถึง StarView เขาควรคิดถึงอะไรครับ
การ อยู่อาศัยในมิติใหม่ ในรูปแบบใหม่ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ อย่างแท้จริง คนรุ่นใหม่ที่ว่าก็คือคนที่รักชีวิตเมือง หน้าที่การงานดี การศึกษาดี ชีวิตมีสีสัน ทั้ง ในช่วงเวลาทำงาน และเวลาพักผ่อน
ครับ
ได้พร้อมกันทุกอย่างในเวลาเดียวกันครับ
อย่าลืมนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าหมดจากวันนี้ไปจะมีห้องเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าอยากจะได้วิว panoramic 360 องศา แล้วก็สัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติ อยู่เหนือความวุ่นวายของในเมือง และติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา คงจะมีที่เดียวนะครับที่นี่
ครับน่าสนใจครับ
คือที่ Star View นั่นเองคุณราชขอบคุณมากเลยครับ กาแฟสักแก้วไหมพี่โจ
โอ้ถ้าจะดีนะครับ
คุณผู้ชมครับจากภัทราวดีเธียเตอร์นะครับพี่โจคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ตะลุยปาร์ตี้นะฮะสวนนี้คือสวนจำลองว่าอีกหน่อยอนาคตจะมีสวนอย่างนี้ไว้นั่งเล่นติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ 5 ไร่เลยครับ
5 ไร่
5 ไร่ครับ
พี่โจวันนี้พี่โจมาในฐานะของ
Choreographer สำหรับงานโชว์ในวันนี้ครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าโชว์อลังการมากเลยพี่
ครับครับเป็น
ศิลปินมีใครบ้าง
น้องไอซ์นะครับ แล้วก็น้องอ้ำพัชราภา
ครับ
แล้วก็น้องคริสหอวังที่
แต่ละคนนี่คือ character ก็แตกต่างกันไป
character เขาแตกต่างกันมี 3 แบบ 3 สไตล์เลยครับ
และโชว์มันบ่งบอกได้ไหมครับพี่
มันบ่งบอกถึงความสะดวกสบายของสวนนะครับ คือเรามีพื้นที่สวน 5 ไร่
อันนี้ใครเป็นคนแสดงพี่
อันนี้น้องไอซ์เป็นคนเล่นนะครับแล้ว
น้องไอซ์เป็นคนแสดง
สำหรับน้องคริสเนี่ยก็ด้วยลีลาด้วยสรีระด้วย movement ที่เขาดีเนี่ยเราก็เลยมีจะโชว์สระว่ายน้ำด้วย ซึ่งเรียกว่าเป็นสระว่ายน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นมุมแบบพาโนรามาคือเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลยหนึ่งที่เราทำขึ้นมา
และคนสุดท้ายครับพี่
ก็ใช้คืออ้ำมีความเป็น
ครับ
star นะครับก็คือ Star Eastern Star คือหมายถึงว่า มันจะเป็น represent ของความเป็นดาวของเขาเป็นเหมือนกับคอนเซปต์และเป็นโลโก้ของโรงแรมที่สถานที่นี้ด้วยครับ
ยากไหมพี่กว่าจะได้3คอนเซปต์เนี้ยเวลาแบบว่าทาง StarView ให้โจทย์พี่มา
ก็โจทย์เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ต้น แต่ว่าวิธีการกระทำให้มันสอดคล้องระหว่าง movement ของนักแสดงหลัก แล้วก็ แดนเซอร์
ครับ
นะครับมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันแล้ว 3 คนก็มี 3 แบบ แล้วก็มี 3 สไตล์ ซึ่งทำให้โชว์วันนี้มันลื่นไหลและสนุกสนานนะครับ
พี่ครับหลังจากที่คนที่มาร่วมงานดูโชว์พี่จบปั๊บน่ะอยากจะให้เขาได้อะไรกลับบ้าน
ก็อยากจะให้เขาคิดว่าถ้าเกิดเขาจะต้องลงทุนหรือว่าจะต้องซื้ออะไรเพื่อความสุขสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นทางเลือกที่ดี และเป็นสิ่งที่มันคุ้มกับชีวิตที่มันเหนื่อยมันหนักแล้ว แล้วก็เราหาเงินมาจะใช้อะไรสักทีเนี่ยก็หยิบใช้จับจ่ายใช้สอยอย่างทำให้ชีวิตมีประโยชน์ชีวิตมีความสุขและชีวิตมีคุณค่า อันนี้จะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดนะครับ
StarView มีจุดเด่นเยอะมากพี่เอาสักอย่างหนึ่งแล้วกันพี่มีโอกาสได้มาคลุกคลีกับโครงการเขาแล้วพี่ชอบอะไรมากที่สุด
สำหรับพี่พี่ชอบสระว่ายน้ำในความรู้สึกพี่ชอบความกว้างของพี่ชอบความกว้างของเขาเรียกว่าเหมือนกับถ้าเราเหมือนกับชีวิตมันมีความสดใสเหมือนมันนกมันบินอยู่ในอากาศ
100 เมตรใช่ไหม
ถ้าปลามันว่ายในน้ำโดยที่มันไม่โดนล็อกอยู่ในอ่างเล็กๆเนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตมนุษย์ที่มีอิสระจะไปทุกมุมไหนแล้วมองทุกอย่าง ให้ธรรมชาติเข้าใกล้ตัวให้ได้มากที่สุดสมัยนี้เรานี้ธรรมชาติแล้วเราอยากให้เราอยู่กับธรรมชาติมากและไม่ได้ไปทำลายเขาไงเพียงแต่ว่ามันอยู่ใกล้กันมากขึ้นพี่ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดี
ใช่พี่ จองแล้วหรือยัง
ก็เดี๋ยวดูก่อน
เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันพี่โจขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ